เช็คเงื่อนไขกู้ออมสิน 50,000 บาท สินเชื่อเสริมพลังฐานราก คุณสมบัติแบบไหนกู้ได้บ้าง เช็คกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับทางช่องต้นข้าวแชร์ข่าวแชร์ดวงอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางช่องจะมาแชร์ข่าวทางด้านธนาคารออมสิน ให้กู้สินเชื่อเสริมพลังฐานราก คุณสมบัติแบบไหนกู้ได้บ้าง มาดูกันเลยค่ะ ก่อนที่จะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์ กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางช่องค่ะ เรามาชมกันเลยค่ะว่า หลักฐานมีอะไรบ้างและคุณสมบัติแบบไหนที่จะกู้ได้บ้าง เปิดเงื่อนไขและคุณสมบัติผู้กู้สินเชื่อเสริมพลังฐานราก กู้เงินธนาคารออมสิน 50,000 บาท คุณสมบัติแบบไหนกู้ได้บ้าง มาดูกันเลยค่ะ จากกรณีธนาคารออมสินเปิดตัวโครงการใหม่สินเชื่อเสริมพลังฐานราก ซึ่งกู้ได้สูงสุด 50,000 บาท โดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันค่ะ และไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกัน เพื่อการดำรงชีพเพื่อการลงทุนหรือหมุนเวียนในกิจการสำหรับผู้ประกอบการอิสระ และมีรายได้ประจำ คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.35% ต่อเดือน หรือ 175 บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ โดยให้ปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนานถึง 6 เดือนค่ะ และสำหรับผู้ที่ต้องการลงทะเบียนขอสินเชื่อต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ค่ะ 1. คุณสมบัติที่ธนาคารกำหนด เป็นผู้ประกอบการรายย่อย เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ เช่น ผู้ประกอบอาชีพค้าขายบริการอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่จะชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน 70 ปีค่ะ เป็นผู้ที่มีรายได้ประจำ เช่น พนักงานลูกจ้างหน่วยงานเอกชน ที่มีเงินเดือนประจำอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่จะชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน 60 ปีค่ะ บุคคลธรรมดาสัญชาติไทยเป็นผู้ที่มีถิ่นฐานที่อยู่แน่นอนสามารถติดต่อได้ และไม่เป็นลูกจ้างหรือพนักงานธนาคารออมสินค่ะ ไม่เป็นผู้ที่ได้รับรายได้ประจำจากหน่วยงานภาครัฐ หรือรัฐวิสาหกิจค่ะ และคนที่ต้องการกู้เงินเพื่อใช้ในการลงทุนซื้อซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในการประกอบอาชีพ เช่น เพื่อใช้เป็นเงินทุนสำรองสำหรับการดำรงชีพในช่วงเวลาที่ได้รับผลกระทบจากภัยทางเศรษฐกิจค่ะ 2. เอกสารสำหรับผู้ขอสินเชื่อค่ะ กรณีผู้กู้เป็นผู้ประกอบการรายย่อย ต้องมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามีนะคะ เอกสารแสดงสถานภาพ เช่นสำเนาใบการสมรสถ้ามีค่ะ สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกธนาคารออมสินบัญชีเงินฝากพื้นฐานค่ะ และเอกสารแสดงรายได้ล่าสุด เช่นบัญชีรายรับรายจ่ายประมาณการรายได้เป็นต้นค่ะ และที่สำคัญค่ะไม่ต้องตรวจกิจการค่ะ สำหรับกรณีผู้กู้เป็นผู้ที่มีรายได้ประจำก็มีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามีนะคะของผู้กู้และคู่สมรสค่ะ เอกสารแสดงสถานภาพเช่นสำเนาใบสำคัญการสมรสถ้ามีค่ะ สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกธนาคารออมสิน และบัญชีเงินฝากขั้นพื้นฐานค่ะ และเอกสารแสดงรายได้เช่นสลิปเงินเดือนหลักฐานการรับเงินเดือนเดือนล่าสุด และเอกสารแสดงการเดินบัญชีหรือ statement เดือนล่าสุดค่ะ 3. มีความเข้าใจเกี่ยวกับเงื่อนไขสินเชื่อเสริมพลังฐานรากค่ะ วงเงินกู้สูงสุดรายละไม่เกิน 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.35 ต่อเดือนค่ะ กรณีผิดนัดไม่ชำระหนี้ให้คิดเพิ่มอีกร้อยละ 0.50 ต่อเดือนของเงินต้นที่ถึงกำหนดชำระค่ะ ชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นงวดรายเดือนสูงสุดไม่เกิน 3 ปี 30 งวดระยะเวลาปลอดชำระหนี้ 6 เดือนแรกเงินต้นและดอกเบี้ยค่ะ ไม่ต้องใช้หลักประกัน ช่วงระยะเวลา สำหรับช่วงระยะเวลาดำเนินโครงการคือตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ค่ะ ผู้ที่ได้รับอนุมัติสินเชื่อจะได้รับเงินผ่านบัญชีเงินฝาก ที่ใช้เป็นบัญชีคู่โอนสำหรับหักชำระเงินสินเชื่อค่ะ และต้องชำระหนี้ด้วยการหักบัญชีเงินฝากโดยผู้กู้ทำหนังสือยินยอมให้หักบัญชีเงินฝากที่ได้รับระบุไว้เพื่อชำระหนี้ซึ่งผู้กู้ต้องนำเงินฝากเข้าบัญชีที่ยินยอมก่อนวันครบกำหนดชำระเงินงวดนะคะ ซึ่งการพิจารณาสินเชื่อ ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดเท่านั้นค่ะ ทั้งนี้ท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เกี่ยวกับสินเชื่อเสริมพลังฐานรากได้ที่ call center 1115 หรือที่เว็บไซต์ www.ghb.or.th หรือที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะคะ ท่านผู้ใดที่สนใจก็ลองติดต่อสอบถามดูได้นะคะ ขอบคุณข้อมูลจากธนาคารออมสิน กรุงเทพธุรกิจค่ะ